นะดังนั้นวันนี้กำลังพูดถึงว่า กรรมมันกำลังทำงานกรรมมันคือเกิดจากการกระทำ ใช่ไหมครับวันนี้นะเราก็รู้อยู่ว่า รัฐบาลที่แล้วเนี่ย เป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจ ใช่ไหมครับเป็นการ ใช้อำนาจ ในการใช้กำลังทางทหาร ยึดอำนาจมา แล้วก็หลอกประชาชนว่าจะปฏิรูปประเทศ จะคืนความสุขจะใช้เวลาไม่นานในการปฏิรูป จะทำตามสัญญาแต่ไม่เคยมีทำตามสัญญาแม้แต่เรื่องเดียว และยังไม่พอหลังจากนั้น บริหารประเทศมาแล้วเนี่ย9 ปี แล้วก็พ่ายแพ้การเลือกตั้งไม่สามารถเอาชนะใจประชาชนได้ แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยวาง ยังพยายามที่จะสืบทอดอำนาจต่อ แล้วก็ร่วมหัวกันกับพวกขี้แพ้ด้วยกัน นะครับแล้วก็ผลักผู้ชนะให้เขาไปเป็นฝ่ายค้านส่วนตัวเองก็ขึ้นมามีอำนาจแล้วก็มาด้วยวิธีการที่ไม่สง่างาม ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่มาของมัน นะแล้วก็มี วิธีการที่เล่นแร่แปรธาตุตัวเองสู้ไม่ไหวก็ไปหาคนนู้นนี้มาแล้วก็แอบอ้าง แล้วผมก็สันนิษฐานว่างานนี้นะ มีการถวาย กราบทูลข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ นะ ใช่ไหมฉะนั้นผมก็เลยอยากจะให้ประชาชนช่วยกันเรียกร้องกดดัน ให้มีการตรวจสอบความจริง ว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่ จะได้หายสิ้นสงสัยใช่ไหมครับเพราะประชาชน สงสัยว่าการเมืองบ้านเรานี้มันไม่ได้เล่นกันตรงไปตรงมา มีการแอบดิวกันลับๆใช้เล่ห์เพศอุบาย ใช่ไหมครับกลั่นแกล้งรังแกกัน นะมีการตกลงกัน นะครับมีการไปแอบประชุมกันนอกประเทศ นะมีการที่พยายามจะดึงคนนู้นคนนี้ แล้วก็แอบอ้างเบื้องสูง ใช่ไหม แล้วตัวการที่กระทำการนี้วันนี้ยังลอยนวลยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย ใช่ไหมครับเราวันนี้สร้างความวุ่นวายในประเทศเนี่ย นะประชาชนก็แตกแยก แบ่งฝักแบ่งฝ่ายบ้านเมืองวุ่นวายกฎหมายไม่เป็นกฎหมาย มีคนทำตัวอยู่เหนือกฎหมายมีคนเอาเปรียบสังคม ประชาชนเป็นเพียงแค่ เหยื่อ ในขณะที่ มีตระกูลอยู่ไม่กี่ตระกูลที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาครองอำนาจในประเทศนี้ แล้วก็ไม่ได้มองที่ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักแต่มองที่ประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ผมกำลังพูดให้ฟังอยู่ แล้ววันนี้เขาขอความร่วมมือผมมาผมก็ทำตามหน้าที่ผมเห็นด้วยผมก็สนับสนุนอะไรที่ผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่สนับสนุนแต่เรื่องนี้ผมเห็นด้วย ผมก็เลยบอกว่าวันเสาร์นี้ผมจะไป เขานัดกันบ่าย 3 โมง ที่ถนนราชดำเนินหรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงเห็นเขาโพสต์กันอยู่ ใช่ไหม แล้วผมไปก็จะบอกผมเห็นด้วยนะกับการเรียกร้องพวกเราให้กระบวนการองค์กรอิสระต่างๆทำงานทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบทักษิณป่วยจริงป่วยไม่จริง นะครับ แล้วมีหมอให้ความร่วมมือหรือเปล่า เป็นกระบวนการสมคบคิดจริงไหม ถวายบังคมเท็จจริงไหม อะไรพวกนี้ ก็ตรวจสอบมาแค่นั้นเอง มันจะได้จบๆจะได้ไม่ต้องมีใครคาใจผมไม่ได้ไปสร้างความวุ่นวายอะไรเลย เอา1 ชั่วโมงละตายละ ก็แค่ออกไปแสดงว่าเฮ้ย วันนี้ประชาชน รับไม่ได้กับ การสืบสันดานน่ะ หรือคุณเห็นด้วยกับการสืบสันดานน่ะ ก็ไม่เห็นแล้วว่าเราต่อต้าน เผด็จการสืบทอดอำนาจแต่วันนี้เรากำลังจะได้ รัฐบาลสืบทอดสันดาน และวิธีการที่เขามาเป็นรัฐบาลคุณก็เห็นอยู่แล้วนี่ มันถูกต้องหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องก็นอนอยู่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนี่ แต่ผมไม่เห็นด้วยผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้อง มันเอาเปรียบคนอื่น การแต่งตั้งรัฐมนตรี โดยการมอบเป็นสมบัติประจำตระกูลเนี่ย แล้วคนอื่นนะครับก็ไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีหรือไง รัฐมนตรีบางคนแม่ง ก็รู้อยู่ว่าแม่งโกงวุฒิการศึกษามา ซื้อวุฒิการศึกษามา ให้คนอื่นไปสอบแทน แล้วลูกหลานชาวบ้านไอ้เหี้ยเขาเรียนกันแทบตายอ่ะ หางานยังยากเลยแต่นี่มึงแม่งเป็นรัฐมนตรีที่ซื้อวุฒิการศึกษามาเนี่ยคุณเห็นด้วยเหรอ นั่น ผมก็โอเคเขาขอความร่วมมือมาก็เดี๋ยวออกไปหน่อยผมก็เห็นด้วยนะเขาบอกถ้าเกิดใครเห็นด้วย นะครับให้กระบวนการตรวจสอบ ทำงานให้เร็วขึ้น ก็ออกไปช่วยกันแสดงพลังในการกดดัน เราไปกดดันให้หน่วยงานเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ไปเรียกทหารออกมา พวกผิดหวังเท่านั้น ที่คิดและต้องการกระทำเช่นนี้ใช่ผมผิดหวัง ผมผิดหวัง ที่ออกไปเลือกตั้งแล้วพรรคที่ชนะอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นบริหารประเทศ นะครับ รอบที่แล้วนะครับ ไอ้พรรคที่เป็นรัฐบาลวันนี้ก็เหมือนกันคุณก็เจ็บปวดมาแล้วหนึ่งครั้งกับการที่มาอันดับหนึ่งแล้วไม่ได้บริหารประเทศ ถูกพรรคอันดับ2 3 4รวมหัวกันแย่งชิงอำนาจการจัดตั้งรัฐบาลไปใช่ไหมครับ โดยใช้สวร่วมโหวต พอมาสมัยนี้ไอ้สิ่งที่คุณเกลียดคุณกลับไปใช้มัน คุณไปร่วมมือกับเขา แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลด้วยวิธีการที่สกปรก ใช่ไหม แล้วพอตั้งรัฐบาลแล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าวันนี้ แทนที่จะเลือกคนตามความรู้ความสามารถ กับเลือกคนตามโควต้า คนเหี้ยอะไรวะมันจะเก่งเป็นได้ทุกกระทรวง ใช่ป่ะ ผมก็เลยแค่เห็นด้วยวันนี้อยากให้กระบวนการตรวจสอบ เพื่อไม่ให้มีใครต้องอยู่เหนือกฎหมาย นั้นผมก็ยอมรับผมผิดหวังไม่ได้บอกว่าสมหวัง การที่ออกไปนี่เพราะผมผิดหวังในรัฐบาลไงผิดหวังในกระบวนการยุติธรรมไง แต่มีคนบางคนก็ผิดหวังแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะรอตังค์ 10,000 แล้วไม่ได้ <laughs> อันนั้นทุเรศกว่า นะครับ อันนี้ผมไปตามสิทธิ์ของผม แต่พวกที่มารอรับเงินหมื่นเนี่ยพวกคุณใช้สิทธิ์อะไรที่จะมาเอาตังค์หมื่นโดยที่ไม่ต้องทำงาน คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะสร้างหนี้สร้างสิน เห็นไหมดังนั้นคนเราก็ผิดหวัง เราก็อยากได้สิ่งที่เราหวัง ผมไม่ได้ทำอะไรผิด นะผมไม่ได้สร้างความวุ่นวายกับบ้านเมืองผมทำตามสิทธิ์ของผมตามรัฐธรรมนูญ ใช่ป่ะ อันนี้พวกบางคนเนี่ยที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตัวตนหรอกเป็นพวก IO รับจ้าง เนี่ยใช่ไหม ผมอยากได้การเมืองที่ตรงไปตรงมา ผมไม่ต้องการการเมืองแบบเหลี่ยมจัด ผมไม่ได้ต้องการการเมืองแบบช่อฉน ใช่ไหมผมอยากให้ การเมืองของประเทศไทยเรียบง่าย ตรงไปตรงมา ลงคะแนน ใช่ไหมครับแล้วว่าใครได้สิทธิ์ก็บริหารประเทศไปถ้าบริหารไม่ดีประชาชนที่เลือกก็รับผิดชอบ เพราะคุณเป็นคนเลือกเขาเข้าไปเองจะบ่นไม่ได้แล้วนะเพราะพวกคุณเป็นคนเลือกกันมาเอง แต่วันนี้ไอ้คนที่เลือกไม่ได้บริหารพอเวลาประเทศมีปัญหาก็โทษใครไม่ได้หาเจ้าภาพไม่ได้ เพราะมึงเล่นกันมั่วจนไปหมด ดังนั้นผมอยากให้การเมืองไทยมันเป็นเหมือนสากลเขา ตรงไปตรงมาใช่ไหมแล้วประชาชนจะได้เรียนรู้ แล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบเลือกใครมานะ จะดีจะเลวก็ต้องรับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโวยวายแล้วนะ เพราะคุณเลือกมันเองไงแต่รอบนี้เราเลือกมาแต่เราไม่ได้ทำนะเพราะมีอะไรครับกระบวนการ นะครับเล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมเฉือนคมใช้เล่ห์เพศอุบายใช้กฎหมาย นะครับกลั่นแกล้งรังแกกันจนทั้งวันนี้ออกมาเป็นรัฐบาลที่สืบทอดสันดานนี่ไงครับ เนี่ย ใช่ไหม พวกคุณคิดอะไรไม่ออกคุณก็จะโทษ คนนู้นคนนี้แต่ไม่เคยโทษตัวเองเห็นไหมครับ